มารับประตูรถ ไม่เตรียมของอีกแล้ว วันนี้มาตัวงานแรกก็รอเกือบชั่วโมง งานที่สองนี่ก็รออีก ต้องรอยันตัวสุดท้ายซะแล้วมั้งเนี่ย ทำงานทุกวันก็ต้องมีให้บ่นลูกค้ากันทุกวัน แล้วบอกว่าเตรียมไว้รอแล้ว เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว พอมาจริงๆก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรเหมือนเดิม มาละหนึ่ง ไม่รู้กี่แผง กี่แผงก็ไม่รู้ อ้าว สอง โอ้ ฝุ่นเกาะเต็มเลย เขาก็ยังไอ้นี่อยู่เลย ยังต้องเอาอะไรพลาสติกมาแรปอะ ไม่รู้มีเยอะมีน้อย เก่ากึกขนาดนี้ต้องมาห่ออีก มีอีกยังไม่หมด
จะห่อถึงไหนเนี่ย
เออ
ห่อถึงอันถึงอัน
เก่าขนาดนี้ไม่น่าห่อแล้วใช่ไหมน้องภู
ใช่ ห่อทำไมเก่า
ดูดิฝุ่นเต็มเลย เช็ดก็ไม่เช็ด ร่วงไปแล้ว ไม่รู้กี่ชิ้นกี่อันนะคะ เจอลูกค้าแต่ละคน
ไม่ช่วยเลย อะไรวะ
ฝุ่นหนาเตอะขนาดนั้นไม่ต้องคลุมแล้ว ไม่ต้องห่อแล้ว ทำให้เสียเวลาไปอย่างนั้น ไปค่ะทุกคน เซ็งจริง